ใส่กันให้หมดหมดยกหมดเกียร์มีอะไรมาโชว์ได้ เยี่ยมเสียบดักแทง ดักอ้าว สุดยอดทั้งคู่ ไปดีทั้งคู่ น้องไปมีหมัดขวาถีบซ้ายพาได้โจขยับไป นี่โน่หมัดโอ้โห แข็งแรงแข็งแรงทั้งคู่พาได้โจมีเข่า คอยจับได้ที่พักเสียบน้องเบนหมัดขวาถีบซ้าย กำแพงน้องเบล พาได้โจเดินเข้ามาน้องเบลถีบซ้ายถีบซ้าย เอ้าแข้งเท้า เท้าดันดันถีบเสื้อโอ้ เอาเรื่องถีบมาที่ซ้าย โอ้โห นี่คุณภาพจริงครับ ระดับ5ดาวติดดาวให้เลยครับติดดาวให้เลยเอ้ยหมัดขวาหน้าสะบัดหน้าสะบัดอีกแล้วขวานี่แม่นเหลือเกินน้องเบล ต่อยขวาได้แม่นเหลือเกิน หน้าสะบัดเลยครับ หมัดขวานี่น้องเบล โอ้โห อะไรแม่มันมาถึงจุดจริงนั่นจริง สุดยอดครับสุดยอดจริงๆครับยอมรับว่าสู้กันด้วยหัวใจครับ โอ้ซ้อมมาอย่างดี บำรุงดีไม่มีหมด ชกกันถึง5 ยกเลยครับ น้องเบนมีหมัดหมัดขวาดักขวาได้โจนมาโดนหมัดโดนถีบ ปรบมือปรบมือปรบมือ สุดยอดสุดยอดครับแม่สุดยอดทั้งคู่ ขอบคุณครับผู้ใหญ่ยืนวันนี้ก็มาด้วยผู้ใหญ่ สุดยอดครับวันนี้ก็เห็นหน้ากันก็ดีใจครับ ดูที่ น้องเบล ม.ราชสุรินทร์ ลูกบ้านของท่านผู้ใหญ่ยง ผู้ใหญ่ยง